สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะมาเล่าเรื่องสถานการณ์ของประเทศเพื่อนบ้านให้ฟังนะครับ ซึ่งพลโทนันทเดช เมฆสวัสดิ์ อดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษ ศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติ หรือศรภ.นะครับ ท่านวิเคราะห์ว่าฮุนเซนผู้นำกัมพูชากำลังแย่หนักนะครับ เพราะเกมชาตินิยมที่ไปขู่คนงาน หรือตัดสินค้าไทยเนี่ยกลับทำให้คนกัมพูชาเดือดร้อนซะเองนะครับ ทั้งเงินหมด รักษาตัวที่ไทยก็ไม่ได้ สินค้าไทยก็เริ่มหายากนะครับ แถมคะแนนฝ่ายค้านกัมพูชาก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับทำให้ฮุนเซนอยากหยุดเรื่องนี้เต็มทีแล้วนะครับ แต่ดันหาทางลงไม่ได้ครับ งานนี้ท่านพลโทนันทเดชเลยแนะนำให้คนไทยอย่างเราอดทนอีกนิดนะครับ เชื่อว่าสถานการณ์น่าจะดีขึ้นในไม่ช้านะครับ สวัสดีครับ